สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ทางบ้านนะครับ พี่ป้าน้าอาเพื่อนๆทุกท่านนะครับและผู้ติดตามนะครับพี่เจมส์ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับสาขา 3อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับบริการส่งรถทุกจังหวัดนะครับมาแบบครึ้มๆนะวันนี้มาแบบครึ้มๆนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับมา ขออนุญาตนะครับขออนุญาตมา แนะนำรถหน้าร้านนะครับประจำสัปดาห์นะครับประจำวันจันทร์นะครับมีรถให้เลือกหลายๆคันนะไม่ว่าจะเป็นรุ่น B นะครับ เป็นรุ่น L นะครับมีหลายคันนะครับขออนุญาตเปิดด้วยคันแรกนะครับคันนี้นะครับคูโบต้า L 3408นะคันนี้เป็นตัวเปล่านะยางหน้ายางหลังสวยๆครับยางหน้ายางหลังงามๆ125,000 บาทเท่านั้นจัดโปรนะวันนี้ไปเร็วแน่ขออภัยครับฝนกำลังสิตกกะ คันนี้นะครับคันนี้ B 2140นะครับคันนี้700ชั่วโมงนะคันนี้ได้ใบดันนะครับได้ใบดันคานโค้งด้วยนะครับ185,000 บาทเท่านั้นเองนะใบดันคานโค้งเดี๋ยวขออนุญาตมาอีกหนึ่งคันนะครับคูโบต้า L 3218 SP ตัวท็อปนะโอ้ยางเยิงนะครับ คุณภาพสวยนะครับสภาพรถดีมากครับ คือสวยแหละคันนี้นะครับคันนี้เสนอขายเป็นตัวเปล่านะครับลดราคาจากป้ายเนาะเหลืออยู่ 259,000 บาทเร็วนะครับเร็วนะ ขออนุญาตมาอีกหนึ่งคันนะครับคูโบต้า L 3218 SP คันนี้ 1,100 ชั่วโมงปี 63 นะครับตัวรถสวยๆนะตัวรถสวยๆนะครับนะ3.2 แรงผมมีหลายคันนะครับสนใจคันไหนก็สามารถทักมาได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ40แรงนะครับใครมองหารถ40แรงอยู่นะครับกับผมตอนนี้เหลือ1คันนะเหลือ1คันนะสภาพสวยๆนะครับเห็นแบบไหนไปแบบนั้นนะครับมาดูยางหน้ากันนะครับยางหน้าสวยๆยางหลังสวยๆนะครับคันนี้ลดราคาลง 10,000 บาทนะครับคันนี้เหลือ 349,000 บาทโอ้ยต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวทางใต้นะพัทลุงนะครับ คันนี้นะครับคุณลูกค้าก็เอฟไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเตรียมจัดส่งนะครับเตรียมตรวจสภาพนะครับรอจัดส่งนะครับลงใต้นะครับคันนี้รอลงใต้ยางหน้าสวยๆยางหลังเพื่อนบอกว่าเบิกใหม่ครับยางเดี๋ยวเบิกยางหลังให้ใหม่นะครับยางหลังงามๆเดี๋ยวเบิกให้ใหม่นะครับคันนี้สวยๆเลยสภาพนะครับสวยๆนะครับ 1,600 ชั่วโมง ปี 63 นะตัวรถสวยๆ ตาเพื่อนถึงครับคันนี้ตาเพื่อนถึง งามๆครับยางหน้าก็งามคือกันนะครับให้การหน้าไปเพราะเห็นแบบใดไปแบบนั้นนะคันนี้เพิ่นเอฟ หางตัดหญ้าไปพร้อมนะครับขนาด1 เมตร 20นะครับ ขอขอบคุณนะครับ F เข้ามานะครับ มาอีกหนึ่งคันนะขออนุญาตนะครับ L 3218 SP ว้าว คันนี้สวยนะคันนี้สวย700ชั่วโมงโอ้คันนี้สวย700ชั่วโมงมาดูยางหลังกันนะครับ ยางหลังสวยๆนะพี่เจมไปเร็วไปขออภัยครับฝนกำลังจะตกนะครับตกหนักด้วยนะครับกล่องเครื่องมือก็ยังอยู่ครบนะครับสภาพสวยๆทะเบียนไฮโซด้วยอ๋อทะเบียนกรุงเทพนะ โคตรไฮโซนะครับนะสวยๆนะครับคันนี้นะครับ สนใจคันไหนก็อย่าลืมทักมาได้นะครับเนาะมีหลายคันครับคันนี้500ชั่วโมงนะครับคันนี้500ชั่วโมงราคากำลังจัดโปรอยู่นะครับจาก339นะครับเหลือ329นะ อ๋อ ยางหลังนะครับยางหลังสวยๆนะครับยางหลังสวยๆยางหน้ากับเอาได้ครับก็ถือว่างามนะยางหน้าก็ถือว่างามนะครับสวยๆนะครับปากใบดันสวยๆนะครับคันนี้นะครับ L3218 SP ตัวท็อปเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำคันนี้500ชั่วโมงนะ คันนี้500ชั่วโมงนะครับสวยๆไปแบบนี้เลยนะสวยๆนะ มาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เขาบอกว่า นางฟ้านางฟ้านางฟ้าแล้วก็นางฟ้าครับคือคันนี้มันเดิมทั้งคันนะคะคันนี้มันเดิมทั้งคันคันนี้400ชั่วโมงกำลังจัดโปรอยู่นะครับ400ชั่วโมงคันนี้กำลังจัดโปรอยู่ L3218 SP ใบดันนะตัวรถไปพร้อมใบดันไม่มีอุปกรณ์พ่วงหลังนะครับกำลังจัดโปรอยู่กำลังลดราคานะครับเหลืออยู่319,000 บาทนะนอกจากนั้นนะผมยังมีหางตัดหญ้านะครับคุณภาพส่งออกแบรนด์สยามสโตล่านะครับแบรนด์นี้ได้รับความนิยมนะครับโอ้ยอดขายถล่มทลายต้องขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับทุกท่านนะครับนะผมมีขนาด80 เส้นนะครับขนาด1เมตรขนาดเมตร20นะครับแล้วก็ขนาดเมตร40นะครับซึ่งใช้กับรถนะครับ45แรงถึง50แรงนะครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับถ้าคุณลูกค้าเนี่ยกำลังมองหารถไถอยู่นะครับรถไถมือสองของผมนะครับขออนุญาตเป็นตัวเลือกเนาะขออนุญาตเป็นตัวเลือกนะครับราคาถูกๆไม่แพงนะครับเช็คร้อยก่อนส่งนะครับเชื่อมั่นและรับประกันได้นะครับจะส่งทั่วไทยนะครับราคากันเองฝากด้วยนะครับช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะขอให้วิดีโอคอลเห็นหน้าคนขายเห็นรถนะครับก่อนทำธุรกรรมด้านการเงินขอบคุณมากครับ